สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆ เจอกันอีกครั้ง สำหรับงานซ่อมนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่า เอ่อ ขนส่งนี่ทำเสียหายหมดเลยนะครับ ดู ขานะครับ น็อตยึดขาดมาเลยทีเดียว นะครับ ขาดคาด้วยนะครับ ผมเคยเจอหลายครั้งแล้วนะครับ ที่ลูกค้าส่งมาแล้ว โดนกระแทกจนน็อตขาดแบบนี้นะครับ ผมก็ เคยแจ้งลูกค้าไปนะครับว่า ถ้าส่งเครื่องมาไม่ใช่เป็นกล่องของมันที่มีโฟม มาจากโรงงานเนี่ยให้ถอดขาออกก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งมาแต่ว่าตัวนี้ผมไม่ได้ ไม่ได้บอกเขานะครับ เพราะว่าการที่ติดต่อกับเขา ส่งข้อความไป นานมากนะครับ เป็นวันๆสองวันเขาจะอ่านครั้งหนึ่งนะครับ จนรู้อีกทีว่าเขาส่งมาแล้วนะครับ ก็เลยเป็นสภาพนี้เลยนะครับ ถ้าไม่ใช่กล่องของมันเองนะครับ ไม่มีโฟมเนี่ย เกือบทุกเครื่องนะครับ จะต้องโดนแบบนี้ เพราะว่าเวลากระแทกเนี่ย มันจะโดนขอบ นะครับ กล่องเนี่ยถ้ามันพอดีเนี่ยพอดีเลยแล้ว แล้วไม่มีอะไรกันกระแทกเนี่ย นุ่มๆบับเบิ้ลเนี่ย หรือลังอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ถ้าไม่ลองเนี่ย แล้วเอาใส่ลังมาแล้วก็ แล้วก็หาอะไรลองแค่นี้นะครับ แต่นี่โผล่ไปถึงขอบลังได้เนี่ย โดนแน่นอนนะครับ พัสดุเนี่ยขนส่งเขาจะโยนโยนแล้วเนี่ยไปกระแทกนะครับ พื้นปูนบ้างอะไรบ้างนะครับ คิดว่าไอเนี่ยกระแทกกับพื้นปูนแล้วน็อตจะขาดไหมครับ น็อตตัวนิดเดียวนะครับ ขาดคาแล้วเอาออกไม่ได้ด้วยนะครับ เออ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ก็คือ ถ้าใครดูคลิปนี้จะส่งเครื่องแดงมานะครับ ถ้าไม่มีกล่องของมัน นะครับ ให้ถอดขาออกไปเลยนะครับ สายไฟไม่ต้องเอามา หน้าจอไม่ต้องเอามา ตัวน็อตแล้วก็ฝาครอบข้างหลังนะครับ ไม่ต้องเอามานะครับ เอาแต่ตัวเครื่องมาอย่างเดียว ทุกอย่างของช่างมีหมดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเอามานะครับ มันเสียหาย โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ก็ เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เครื่องเสียหายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตรงจุดนี้เดี๋ยวผมจะมีเวลาถ้ามีเวลาก็จะลองแก้ไขให้นะครับไม่รู้จะแก้ไขยังไง แต่ว่าเดี๋ยวจะลองแก้ไขให้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้มันเสียอะไรตัวนี้เป็น SUNJONGLIC นะครับ หนึ่งพัน วี เอ ก็ ลูกค้าค่อนข้างที่จะติดต่อยากนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ก็เดี๋ยวผมมาเช็คเองนะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับตัวเครื่องค่อนข้างที่จะใหม่นะครับใหม่ ใหม่เลยนะครับ โอเคก็ เอออีกอย่างหนึ่ง ผมลองเขย่าดู มันมีเหมือนอะไรอยู่ข้างในนะครับก็แก๊กก็แก๊ก อะไรหลุดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกัน ว่าอะไรหลุดอีกหรือเปล่าข้างใน นะครับ โอเคนะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับเปิดออกมาแล้วนะครับ จะบอกว่าข้างนอกยับเยินนะครับ เสียหาย พอเห็นข้างในแค่นั้นแหละ ดูครับเพื่อนๆ ไอ้ที่บอกว่ากองแกงกองแกงก็คือตัวนี้นะครับ กองแกงกองแกง หลุดออกมานะครับ หลุดจากตรงไหนเพื่อนๆก็คงจะเห็นแล้วนะครับ นี่นะครับ หลุดจากตรงจุดนี้นะครับ ลายปริ้น ขาดกระเด็นเส้นซ่านแล้วเป็นลายปริ้นตรงจุดนี้ด้วยนะครับ บอร์ดทะลุ นะครับบอร์ดทะลุ ทะลุไปข้างหลังนู่นเลยนะครับ ทะลุแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะแหย่ให้ดู ทะลุนะครับเนี่ย เนี่ย เรียบร้อยนะครับทะลุแบบนี้ จะซ่อมยังไงอะครับเนี่ย โอเคทะลุ ปูโป่งนะครับ ทะลุปูโป่งเลย จะทำไงให้เห็น นี่นะครับทะลุไปฝั่งโน้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะถอดให้ดูว่ามันทะลุไปขนาดไหนนะครับเอาเป็นนั้นว่าเดี๋ยว ผมจะถอดให้ดูนะครับถอดบอร์ดออกมาให้ดูนะครับแล้วก็ถอดคาปาตัวนี้ออกมาก่อน แล้วก็จะให้ดูตรงบริเวณนี้ นะครับให้ดูบริเวณนี้ ว่ามันเสียหายขนาดไหนนะครับ นะครับ อาจจะขูดให้ดูด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวผมถอดให้ดู ครับผมก็ถอดบอร์ดออกมาให้ดูนะครับ จริงๆไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ ดูร่องรอยนะครับการไหม้อยู่ที่ตัว body เลยนะครับ จะประมาณนี้ โอเคก็เดี๋ยวเรา มาดูที่บอร์ดกันดีกว่านะครับว่ามัน ขนาดไหนสำหรับคาปาตัวนี้นะครับมือดำปิดปีแล้วช่าง ผมก็ดึงออกมาเลยนะครับไม่ได้บัดกรีอะไรดึงก็หลุดเลยนะครับ ก็จะให้ดูร่องรอยนะครับการ การที่มัน ยับเยินแค่ไหนนะครับก็บริเวณจุดนี้ ไม่มีดีแล้วนะครับ หาลายไม่ได้แล้วนะครับ หนักสุดก็คือ ตรงนี้นะครับ ทะลุนะครับ ลายนี้ ปิ้นใหญ่ด้วยนะครับ ปิ้นใหญ่ขาดเลยนะครับ รูโบเลย เรียบร้อยนะครับ ทะลุไปโน่น ดูข้างหลังหน่อย อือหือ โอ้โห สุดยอดเลย ไม่มีคำบรรยายอะไรแล้วนะครับ ถึงช่างจะบอกว่าทำได้เก่งขนาดไหนก็ ในเมื่อ อุปกรณ์มันไม่พร้อม แบบนี้มันก็ไม่ได้แล้วนะครับเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ อุปกรณ์เนาะตัวนี้ ก็ขนาดนี้นะครับรูโบโบ ขนาดนี้นะครับ ทะลุไปฝั่งนู้น นะครับ ก็คงจะต้อง แสดงความเสียใจกับ ลูกค้าด้วยนะครับที่ใช้งาน ตัวนี้ไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะครับ มัน ไม่ไหวจริงๆนะครับ ผมก็อยากรู้นะครับว่าเขา ทำวิธีไหนมันถึงได้เป็นแบบนี้นะครับ ต่อไฟเกินมา เยอะ หลายโวลต์เป็นร้อยโวลต์หรือว่าแค่ห้าหกสิบโวลต์หรืออะไร แล้วถ้าต่อไฟเกิน เอ่อมันต้องใช้เวลานานแค่ไหนมันถึง จะทำให้บอร์ดได้ไหม้ได้ขนาดนี้นะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันเดี๋ยว คงจะต้องสอบถามเขานะครับ เออ ตอนนี้ขณะนี้เวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับผมยังซ่อมงานอยู่ เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะโทรถามนะครับว่าเขาใช้งานแบบไหนทำไมมันถึงได้เป็นขนาดนี้นะครับถ้าต่อไฟเกินอยากรู้ว่าเกินมากี่โวลต์นะครับ แล้วก็ใช้เวลานานแค่ไหนนะครับทำไม บอร์ดถึงได้ ไหม้ขนาดนี้นะครับไม่ได้ไหม้เฉพาะตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตัว มอสเฟตนี่ก็ไหม้นะครับทะลุเหมือนกัน นะครับ ก็เห็นข้างนอกยับเยินแล้วมาดูข้างในนะครับจบแล้ว จริงๆไม่ต้องถอดบอร์ดออกมาก็ได้นะครับ แต่ว่าผม อยากให้เพื่อนๆดู ทั้งหมดนะครับเห็นสภาพมันนะครับ ว่ามันเป็นขนาดไหนนะครับก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็คงจะต้องประกอบคืนให้ลูกค้านะครับ ส่วนลูกค้าจะ รับกลับหรือไม่รับกลับนั้นเดี๋ยวต้องคุยกันอีกทีนะครับ ถ้าไม่รับกลับก็ทิ้งที่นี่เลยนะครับ ส่วนช่างจะเอาอะไรไหมไม่เอานะครับ ไม่เอาแต่ว่าถ้าลูกค้าจะเอากลับก็มีค่าตรวจเช็ค เป็นค่าแรงนะครับ แล้วก็อาจจะมีค่าส่ง อาจจะประมาณสัก สองถึงสามร้อย บาทประมาณนี้นะครับ ไม่ได้คิดแพงอะไรมากนะครับ ก็เอากลับไปก็ได้สภาพนี้นะครับก็เอาไปขายเศษเหล็กนะครับอลูมิเนียม จะได้สัก ยี่สิบถึงสามสิบ บาทไหมนะครับก็ลองพิจารณาดู โอเคนะครับสำหรับช่างยังไงก็ได้นะครับ สำหรับไอ้เครื่องที่มัน บอร์ดทะลุแบบนี้ลูกค้าก็ไม่ได้เอากลับเลยนะครับ มีเป็นกองเลยนะครับของช่างเดี๋ยวให้ดูนะครับ นู่นนะครับ ไม่รู้กี่ตัว ไม่ได้เอากลับเลยนะครับพร้อมกล่องเลย ก็ โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ก็ คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้าได้เรื่องยังไงสำหรับ คำตอบของลูกค้านะครับที่ผมจะถามก็อาจจะ มาชี้แจงอีกทีแล้วกันนะครับคอยติดตามแล้วกันนะครับ เอาไว้มาดูเป็น ประสบการณ์เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับ งาน ใช้ grid tie อินเวอร์เตอร์นะครับสำหรับ แบบเนี้ย ถ้าอยู่ใกล้ๆเชื้อเพลิงนี่ อาจจะไฟลุกได้นะครับอันตรายนะครับสำหรับ บ้านที่มันเป็นบ้านไม้หรือที่มันเป็นเชื้อไฟนะครับ ติดไฟง่ายนะครับ ก็น่ากลัวนะครับก็ ระวังกันนิดนึงนะครับ โอเคสำหรับตัวนี้ก็คงจะต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ ช่างก็เหนื่อยแล้วนะครับวันนี้ซ่อมมา ตัวนี้เป็นตัวที่หกนะครับ ก็ อยากจะพักผ่อนนะครับ ก็โอเค ก็เดี๋ยวประกอบคืนใส่ body ให้มันเรียบร้อยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็โทรแจ้งลูกค้านะครับส่งคลิปให้ลูกค้าดูว่าให้เขาตัดสินใจว่า จะรับค่าเครื่องคืนหรือไม่รับเครื่องคืนนะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ที่ไม่ได้การได้ที่ไม่มีการซ่อมนะครับ ก็ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็เจอกันคลิปใหม่เลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้ดูกันแค่นี้ ดูงานซ่อมที่ ซ่อมได้สำเร็จดีกว่านะครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับคลิปนี้ต้องไปแล้วสวัสดีนะครับ